ค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรอินทรีย์นะคะ มื้อนี้ยายทวดก็สิพามาเลาะสวน ตื่นขึ้นมาเฮาก็เลาะสวน มีกิจวัตรประจำวันซุมื้อ ตกกล้าไว้เตรียมดำนาเนาะค่ะ เฮาเฮ็ดนาอินทรีย์ เฮาดำเอา บ่มียา บ่ได้ใช้สารเคมี ฆ่าหญ้าฆ่าหยังเฮาบ่ได้ใช้ ก็เลยต้องดำ เพราะว่าหว่านมาก็ต้องหญ้าขึ้น คร้านหลกหญ้า อันนี้ตะกร้าข้าวก่ำ ตัวนี้ข้าวไรซ์เบอร์รี่ ตัวพุ้นก็ข้าว กข 6 ข้าวเหนียว อีกตาหนึ่งทั้งเทิงก็คือข้าวหอมมะลิ สวนเฮา ต้นหม่อนมัลเบอร์รี่ กักน้ำไว้เตรียมดำนา ลูกหม่อนอยากเป็นหน่วย มะขามเทศหวาน ตัวนี้ก็ผักพื้นบ้านเฮา ผักกาดหญ้า ภาษาไทยเขาก็เอิ้นชะเลือด ภาษาอีสานบ้านเฮาก็ผักกาดหญ้า กินกับซุปหน่อไม้ กับป่น กับลาบ ตัวนี้เป็นดงผัก ดงผักกาดหญ้า บ่ปลูกบ่ได้กินเด้อค่ะ ต่อไป เพราะว่าคนเล่นเคมี ใส่ยาฆ่าหญ้ามันก็ตายหมด หม่องใดนี่เฮาก็ต้องปลูกไว้กิน ปลูกพริก ปลูกบักนาว บักเขือ บ้านดิน ตะไคร้ ปลูกไว้ แนวอยากแนวกิน ตะไคร้บ่ให้อึด ข่าตะไคร้ นี่ก็แหล่งน้ำเฮา มีปลา ปลา หอย กบ กบ โตนลงน้ำเนาะ ตัวนี้บักพร้าว บักพร้าวน้ำหอม บักพร้าวน้ำหอม แต่บักพร้าวหน่วยเดียว สามต้น ตัวนี้ บักพร้าวหน่วยเดียวแตกขึ้นสามยอด ตัวนี้ก็บักยมแดง บ่ออาหารปลา เฮาเอาฟางลง เอาฟาง เอาฝุ่น เอากากมันลงไว้ถ่าให้ปลากิน ตัวนี้โรงชำบ่ทันแล้ว เฮ็ดโรงชำอยู่บ่ทันแล้ว กำลังเพาะข้าวญี่ปุ่น น้อยโหน่ง ตัวนี้ อาจารย์หมอฝากเมล็ดพันธุ์มาให้ได้ปลูก ได้เพาะกล้าเกิดแล้ว นี่ข้าวญี่ปุ่น ตัวนี้ข้าวญี่ปุ่น เพาะข้าวญี่ปุ่น เกิดแล้ว เตรียมดำ เฮากินหยังเฮาก็ปลูกอันนั้นล่ะ เฮาอยากกินหยังเฮาก็ปลูก ปลูกไว้ถ้ากินเจ้าของ เหลือกินได้แจกได้จ่ายได้ขาย ตัวนี้เป็นหมากเดื่อน้อย ลูกชิง หมากลูกชิงชุมพร สั่งเขามา สั่งมาปลูก อยากเป็นหน่วย กำลังสิเป็นหน่วย กากสากอยู่นี่ สาก กากสาก หน่วยก็พอได้กิน เก็บกินตลอด ลูกชิงนี่มันสิออกรสฝาด เขากินกับขนมจีน กินกับป่นกับลาบ ตัวนี้เป็นกระชังกุ้ง ปลาซิว หอย ตัวพุ้นก็บักหอย กุ้ง ซิว ปลาหมอ มะพร้าวน้ำหอม บอนหวาน สำหรับบ่อนี้ บ่อนี้บักหอยนา บักหอยนา ปู กบ เขียด อยู่บ่อนี้ <coughs> ตัวนี้เป็นอ้อยสายน้ำผึ้ง อ้อยสายน้ำผึ้ง ซื้อมาไว้เฮ็ดพันธุ์ นี่เถาบวบ ตัวนี้ปลา ตัวนี้เป็นปลาดุก ปลาดุก ปลาหมอชุมพร ปลาหมอใบโพธิ์ บักหอยจูบ บักหอยขม บักหอยกุ้งซิว อยู่นี่หมด แหล่งอาหารเฮา บักบวบก็กำลังจะเป็นหน่วย กำลังสิเป็นหน่วย ค่ะ เลาะบ่ทันเคิ่งดอกมื้อนี้ เลาะยังบ่ทันเคิ่งสวน เดี๋ยวสิพาเลาะใหม่เนาะค่ะเนาะ ค่ะ แค่นี้ก่อนนะค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ